12 เคล็ดลับลดคอเลสเตอรอลจากอาหารทำได้ลดได้แน่นอน หลายๆคนพอใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่ง ปรากฏว่าได้โจทย์ใหม่เข้ามาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างกาย นั่นก็คือมีความจำเป็นต้องลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ที่ทำให้หลายคนหัวจะปวดตามมา วันนี้พยาบาลจุ๋มจึงมีแนวทางอีกหลายแนวทางที่สามารถนำมาปรับใช้ เพื่อนำไปทำให้ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้หมดไปได้ค่ะ เรามาดู 12 เคล็ดลับกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราใช้ในการลดคอเลสเตอรอลระหว่างการรับประทานอาหารของเราค่ะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ ใช้น้ำมันสำหรับทำอาหารที่ดีและมีคุณภาพ การเลือกใช้น้ำมันที่ดีและมีคุณภาพในการปรุงอาหาร เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ เพราะการใช้น้ำมันที่เหมาะสม จะช่วยให้เราสามารถปรุงอาหารที่อร่อยและคุณภาพได้ในเวลาเดียวกัน ลองนึกภาพดูนะคะว่าทุกวันนี้เราทานอาหารเข้าไปในร่างกาย หากเราหันมาให้ความสำคัญกับการเลือกใช้น้ำมัน การทำแบบนี้ก็ทำให้เราลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการเลือกใช้น้ำมัน สามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างในระยะยาวได้ และยังช่วยให้เราเพลิดเพลินกับการทานอาหารที่บ้านได้อย่างสบายใจมากขึ้นด้วยค่ะ 2. ปรุงอาหารด้วยวิธีนึ่ง ต้ม ย่าง อบ ยำ แทนการทอดและการผัด การหันมาปรุงอาหารด้วยวิธีอื่นๆแทนการทอดและผัด เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่า อาหารที่เราทานเป็นประจำ ทั้งไก่ทอด หมูทอด หรือปลาทอด ล้วนผ่านการดูดซับน้ำมันเป็นปริมาณมาก การเปลี่ยนมาใช้วิธีปรุงอาหารแบบนึ่ง ต้ม ย่าง อบ หรือยำ ไม่เพียงแต่ช่วยลดการกินที่มีคอเลสเตอรอลสูงแล้ว แต่ยังคงรสชาติความอร่อย และคงคุณค่าทางโภชนาการของวัตถุดิบไว้ได้อย่างเต็มที่ เช่น ปลานึ่งมะนาว ไก่ย่างสมุนไพร หรือยำวุ้นเส้นกุ้งสด ล้วนเป็นเมนูที่อร่อย และช่วยให้เราอิ่มอร่อยได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล ยังไงลองไปปรับเปลี่ยนวิธีปรุงอาหารกันดูนะคะ และ 3 ค่ะ การทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ การหันมาทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีอร่อยๆที่ช่วยได้ค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่าที่ผ่านมาเราทานขนมหวาน หรืออาหารว่างที่มีคอเลสเตอรอลสูงมาบ่อยแค่ไหนแล้ว ซึ่งการเปลี่ยนมาหยิบเบอร์รี่สดๆ มาทานเป็นของว่าง หรือใส่ในโยเกิร์ตหรือสมูทตี้ ก็ช่วยให้เราได้รับความหวานชื่นแบบธรรมชาติ แถมยังได้คุณค่าทางอาหารแบบเต็มๆ ซึ่งการเพิ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เข้าไปในมื้ออาหารประจำวันง่ายๆแบบนี้ จะช่วยให้เราลดของว่างที่คอเลสเตอรอลสูงได้ค่ะ 4. ควบคุมปริมาณอาหารในแต่ละมื้อ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า การลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ไม่ใช่แค่เรื่องของการเลือกชนิดอาหารเท่านั้น แต่ปริมาณที่เรากินในแต่ละมื้อก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเป็นอาหารที่คุณค่าทางอาหารสูง แต่ถ้ากินมากเกินไป ก็ยังสามารถทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารเกินความจำเป็น ซึ่งการลองกินแต่พออิ่ม ไม่มากเกินไป และแบ่งมื้ออาหารให้เหมาะสม โดยการควบคุมปริมาณแบบนี้ จะช่วยให้ร่างกายใช้คุณค่าทางอาหารที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติได้อย่างสมดุลค่ะ 5. เพิ่มการกินปลาทะเลน้ำลึก การลดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ และเราสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการเลือกกินอาหารที่ให้คุณค่าแบบจัดเต็มจริงๆ ซึ่งหนึ่งในอาหารที่อยากแนะนำก็คือปลาทะเลน้ำลึกค่ะ อย่างปลาแซลมอน ปลาทู หรือปลาทูน่าก็ได้ค่ะ เพราะปลาเหล่านี้อุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นในร่างกายของเรา โดยการหันมาเพิ่มปลาทะเลน้ำลึกในมื้ออาหารสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่น่าสนใจนะคะ และ 6 ค่ะ ลดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทราน หลายคนยังมองภาพไม่ออกว่า สิ่งสำคัญคือการที่เราต้องทำความเข้าใจ และหลีกเลี่ยงไขมันบางชนิดที่แฝงอยู่ในอาหารหลายชนิด และนั่นก็คือไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานค่ะ และไขมันเหล่านี้พบมากในเนื้อสัตว์ติดมัน หนังไก่ เครื่องใน อาหารแปรรูป เบเกอรี่ และอาหารฟาสต์ฟู้ด ดังนั้นการหันมาลดอาหารกลุ่มนี้เป็นก้าวสำคัญ ที่ถือว่าเป็นการลดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลค่ะ 7 ค่ะ เลือกผลิตภัณฑ์นมพร่องมันเนย รู้ไหมคะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราได้สำหรับคนที่ชอบดื่มนมและบริโภคผลิตภัณฑ์จากนม ก็แค่ลองเปลี่ยนมาเลือกผลิตภัณฑ์นมพร่องมันเนย หรือนมไขมันต่ำแทน แบบไขมันเต็มสูตร เพราะนมพร่องมันเนยจะถูกเอาไขมันออกไปบางส่วน ที่ยังทำให้เรายังได้รับสารอาหารอื่นๆ และนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ 8 นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารหวานจัด หลายคนอาจไม่รู้ว่าการกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่หวานจัดเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ขนมหวาน เค้ก หรือแม้แต่น้ำผลไม้ที่เติมน้ำตาลเยอะๆ สามารถทำให้ร่างกายเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินไปเป็นไขมันรูปหนึ่ง ที่ส่งผลต่อตัวเราได้ ดังนั้นการลดหวานจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญและง่ายๆ ที่มีความสำคัญต่อตัวเรานะคะ ยังไงลองค่อยๆ ลดอาหารที่มีความหวานทีละน้อยก่อนในช่วงแรกก็ได้ค่ะ และ 9 บริโภคถั่วและธัญพืชไม่ขัดสี เราสามารถเพิ่มอาหารอร่อยๆ ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงเข้ามาในแต่ละวันได้ ซึ่งการลองหันมาเน้นเป็นถั่วชนิดต่างๆ เช่น อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือถั่วลิสง รวมถึงธัญพืชไม่ขัดสีอื่นๆ อย่างข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือขนมปังโฮลวีต เพราะอาหารกลุ่มนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่สูง ซึ่งการกินถั่วและธัญพืชไม่ขัดสีเป็นประจำ จึงเป็นวิธีที่อร่อยและทำได้ง่ายๆค่ะ มาข้อที่ 10 นะคะ จำกัดปริมาณไข่แดง การจำกัดปริมาณไข่แดงเป็นวิธีที่ช่วยได้ เช่น ในบางคน ลองลดไข่แดงเหลือประมาณ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ หรือบางมื้ออาจจะเลือกกินแค่ไข่ขาวก็พอ หากชอบกินไข่เป็นประจำให้ลองทานเมนูไข่ขาวล้วน เช่น ไข่เจียวไข่ขาว ไข่ตุ๋นไข่ขาว หรือเพิ่มไข่ขาวในเมนูผัดผัก หรือทำไข่เจียวโดยใช้ไข่ทั้งฟอง 1 ฟอง ผสมกับไข่ขาวอีก 2-3 ฟอง เพื่อให้ได้ปริมาณที่มากขึ้น ตลอดจนยังต้องจำกัดเมนูที่มีไข่แดงเป็นส่วนประกอบหลัก เช่น คัสตาร์ด เค้ก คุกกี้ หรืออาหารที่ใช้ไข่แดงเยอะๆ ซึ่งการปรับเปลี่ยนแบบนี้จะช่วยให้เราคงได้รับคุณค่าจากไข่โดยไม่ต้องกังวลมากเกินไปค่ะ ข้อที่ 11 แล้วนะคะ ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วิธีที่จะช่วยให้เราลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้ เช่น จากที่เคยดื่มทุกวันให้ลดเหลือ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือจำกัดจำนวนแก้วในแต่ละครั้ง หลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีคนดื่มหนัก หลีกเลี่ยงกลุ่มเพื่อนที่ดื่มหนัก หางานอดิเรกใหม่ๆทำ หาวิธีจัดการความเครียดแบบอื่นๆเป็นต้น ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ มาถึงข้อที่ 12 กันแล้วค่ะ นั่นก็คือเพิ่มการบริโภคพืชตระกูลถั่ว การเพิ่มพืชตระกูลถั่วเข้ามาในมื้ออาหาร เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ชาญฉลาด ถั่วต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วฝักยาว ถั่วงอก ถั่วเขียว หรือถั่วลูกไก่ ล้วนอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ ลองนึกภาพดูนะคะว่าหลายครั้งที่เราเลือกทานเนื้อสัตว์แปรรูป หรืออาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงชนิดอื่น นั่นเป็นเพราะความสะดวกและอิ่มท้องเท่านั้นหรือเปล่า ซึ่งการหันมาเพิ่มถั่วในเมนูต่างๆ จะช่วยให้ลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงได้ค่ะ โดยสรุปแล้วทุกแนวทางที่ได้กล่าวมานี้นะคะ มีส่วนทำให้เราลดการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงได้ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวของพยาบาลจุ๋มแล้ว ใช้หลักการในเรื่องของการหลีกเลี่ยงอาหารหวานจัด ซึ่งข้อนี้ทำประจำเลยนะคะ และการกินอาหารในแต่ละมื้อก็ควรจะทานให้พอดี อย่าให้อิ่มเกินไป การปรุงอาหารด้วยวิธีที่หลากหลายจากเดิมนอกจากการผัดหรือการทอด อย่างเช่นการยำ การนึ่ง หรือต้มยำเป็นต้นค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราลดการได้รับคอเลสเตอรอลในแต่ละมื้อลงได้เป็นอย่างดี แล้วเพื่อนๆชอบทานเมนูไหนกันบ้างคะ ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ